ทายคำศัพท์ภาษาใต้ คำแรกคำว่า ยักษ์หาย ยักษ์หาย
ยักษ์หายคือยักษ์หายไปแล้ว
อยาก อยากอยากอยากอะไรวะ
อยาก
อยาก
อยากมาก
มันยักษ์หายอะกูก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงคือแบบ
เอา
ว่าเหมือนชิบหายปะว่าเหมือนชิบหายปะ
ไม่ใช่ เฉลยไหม
เออเฉลย
แปลว่าหงายหลัง
หงายหลังเหรอ
ยักษ์หายยักษ์หาย
คำต่อไปคำว่าพลิกเหมีย
ฮะ
เผ็ดเหรอ
ไม่ใช่เพชร
พริก
กลับด้านน่ะเหรอ
พลิกกลับกลับ
พลิกเหมียแบบเอ้ย
คอหักคอหัก
เอาพลิกเอาพลิก
อ๋อโอ๊ยโอ๊ยอุทาน
เธอพลิกถูกต้อง
อ๋อ
คำต่อไป แควก
เหมือนนกร้องเลยอะแควกอะอ๋อ
เลือกค่ะ
แหวก
แควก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 
หิว
กูใบให้มันเป็น verb แปลว่า งัด
อ๋อแควกอ่ะแควกแควก
งัด
และอีกคำหนึ่งคำว่าสำคัญ
ก็สำคัญไง
สำคัญยังไงอะ
ก็สำคัญนะ
ก็สำคัญพิเศษพิเศษ
ใคร เหมือนสั่งข้าวมันไก่พิเศษต้องสั่งข้าวมันไก่สำคัญข้าวมันไก่สำคัญ
คำว่าสำคัญแปลว่าอินี่แม่งตัวแรงมากเลย มึงนี่สำคัญเนาะ
อ๋
อ๋อเหมือน
อ๋อสำคัญ
อ
สำคัญตัวอย่างนี้ปะ
ตัว
รายการสำคัญตัว
เอาตัวแรงตัวแรง
อีกคำหนึ่งคำว่า แค่แล้วนะ
โกรธแล้วนะ
ไม่ไหวแล้วนะ
โกรธแล้วนะ
ใช่ คำสุดท้ายคำสุดท้ายคำว่าส้มส้ม
แปลว่ากดโมโห
โอ้
no
เรียบง่ายนะ
ส้มซ่าม
ส้มส้มแปลว่าคนไม่ปกติ
ส้ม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 
เอามึงส้มๆก่อนเลย
โอ้โห